สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคน
คนแม่ลูก
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะไปเก็บกระเทียมป่ากัน
บ่า
วันนี้น้องบิ๊กโบ๊ทมีอะไรบ้างเนี่ย
มีมี่กับกาต้าครับ
ตะกร้า เราจะเก็บกระเทียมป่ามาผัดกับอะไรดีลูก
ปลาหมึกหรือว่ากุ้งครับ
อ่า วันนั้นที่เราผัดไปอร่อยไหม ที่เรากินกันอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
แล้ววันนี้น้องบิ๊กโบ๊ทก็อยากกินอีกใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องบิ๊กโบ๊ทจะไปช่วยแม่เก็บใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราเอาบรรยากาศในป่าใช่ไหม
ครับ
มาฝากน้องบิ๊กโบ๊ทเคยไปหรือยังในป่านี้
อาเคยครับ
เคยไปมานะคะนี่น้องบิ๊กโบ๊ทกินอะไรหรือยังเนี่ย
กินแล้วครับ
อืม เราพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับผม
มีเสบียงพร้อมน้ำขนม
ขนมน้องไม่พร้อมดีครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปเตรียมให้พร้อมแล้วเราไปกันเลย
ครับ
จู ตอนนี้เราถึงยังลูก
ถึงแล้วครับ
หมดแรงหลับมาในรถนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงตอนนี้ในป่าแล้วนะคะ นี่โซเฟอร์ในโซเฟอร์เรา โน่น ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้ไป ไป เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ประมาณ ห้านาทีถึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
นี่ก็คือที่เขาขึ้นนะคะ
นั่นน่ะ มีเยอะไป
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันนะคะ
บิ๊กโบ๊ทนำทางหน่อยครับ
นำทางครับผม
เนี่ยเห็นไหมใช่ทั้งนั้นเลยต้นเล็กๆเนี่ย
แล้วก็น้องอยากกินน้ำ
แต่เราจะไปเอาข้างบนนะคะ
แม่น้องอยากกินน้ำ
อ่าเดี๋ยวพักให้เด็กกินน้ำนิดนึง เสบียงเยอะเกิน ถือกระเทียมป่ากลับได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่
โอ้ เอาน้ำมาด้วย น้ำแม่มีไหม
มีครับ
เก่งมากแม่ไม่ต้องบอกเลยเอาน้ำมาให้แม่ด้วย ขอแม่ดื่มหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับเปิดด้วยครับ อืมบิ๊กโบ๊ทเตรียมมาให้เรียบร้อยแม่ว่าแล้วทำไมหนักจัง โอ้ย ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไป โอ้ย ตูดใครนั่น พร้อมหรือยังครับ ไปกันต่อเลย บิ๊กบอสพาเข้าป่า
เออ
มาเก็บผักแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน วันนี้บิ๊กบอสปิดเทอมแล้วนะครับ ก็จะมาช่วยแม่เก็บผัก มีไม้ด้วย เอาทำอะไรครับไม้
ก็ถ้าหนักครับ ถ้าน้องเหนื่อย
อ๋อ อ๋อ แล้วเอาเป็นไม้เท้าเหรอ โอเค ไปเดินกัน
นู่น
ไกด์ตอนนี้เดินหลังสุดแล้ว เป็นยังไง ไป ไปเก็บตรงนู้นครับ ไป ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราเจอทำเลดีๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือกันเลย พี่โบ๊ทมาเร็วครับ เดี๋ยวจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ อันดับแรก เพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะกลับบ้านนะคะ เราไม่ต้องล้างมือถอดถุงมือนะคะ แล้วก็เอาถุงมือทิ้งขยะ ก็ขึ้นรถได้เลยนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้เลย
Oh my god!
ให้ดู กลิ่นแบบกระเทียมเลยนะคะ
อืม เราก็จะเอาไปแค่พอกินพอเนาะ
ใช่ จะเอาไปแค่คนละตะกร้าเนาะ ตะกร้าเล็กๆ ไม่เอาเยอะนะคะ
ระวังครับ
แต่ว่ารอบนี้กะว่าจะเอาไปทำเอ่อ
แม่ดูแต่
ผักดองด้วย
แม่ครับ
ครับผมนี่ของบิ๊กโบ๊ท
ฮะ
อืม บิ๊กโบ๊ทเก็บนะ
โอ้
ตัดตัดมาลูกตัดมา
น้องตัดไม่เห็นนะ
เนี่ยดูดูแม่นี่ดูแม่นี่ แม่กว่าแม่ทำให้อย่างเงี้ยไหมแล้วน้องมาตัดเอาไหม
ครับ
เนี่ยแม่ทำให้อย่างเงี้ยแล้วน้องตัดอย่างเงี้ยกึ๊บเห็นไหมกึ๊บ
ฮะ
กึ๊บ กึ๊บ
น้องต้องตัดแบบนี้
กึ๊บ เนี่ยแบบเนี้ยได้ไหม
ครับ
อืม อ่ะโอเค
อย่าปังครับ อ๋อ นี่ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก แต่ต้องอดทนไหมครับ
ครับ
นี่เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้เลยค่ะ กระเทียมป่า
แม่เคยมาที่นี่แล้วครับ
ตะกร้าเราไม่ใช่ตะกร้าใหญ่เนาะ
เนี่ย อันดับแรกนะคะ
อันนั่งตัด
ก็
นั่ง
เอาหญ้าออกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่โตมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเวลามันออกแบบ เยอะๆนะคะ โตเยอะๆนะคะ
น้องขโมยของแม่
โอ้ย เอาหญ้าออกด้วยนะคะ ไม่ใส่หญ้าไป แล้วเนี่ยดูที่แม่วางสวยแบบเนี้ย วางสวยแบบของแม่ด้วยครับ
อ่าฮะ
อืม
ง่ายจัง
ง่ายจัง ใช่ไหม
แต่หั่นน้อง
น้องชอบกินไหมลูกอันนี้ ชอบไหม
ก็ชอบครับ
เอาไปผัดใส่ตับก็อร่อยนะคะ
เหมือนผัดต้นหอมนะพี่นะ
เดี๋ยวตอนมันออกดอกมาเก็บใหม่
ใช่ ตอนมันออกดอกอะมันเหมือนไอ้นี่เลย ดอกไม้กวาดอะ
อ่ะอ่ะ
นี
โอ้น้องมีอันใหญ่
่
อ่ะ โอ้
นี่
ตรงนี้
ดูค่ะดู เราได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ จะเอาไปผัด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำไอ้นี่ด้วย ทำผักดอง อร่อย ดองใส่กะหล่ำปลีนะคะ อร่อยมาก
ต้นกระเทียมป่าก็ยังไม่โตเช่นเคยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเก็บไปวันนี้เราจะเอาไปทำ อ่าเหมือนกับที่ทาขนมปังนะคะนะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
อุ๊ย
นี่พอตัดออกมามันก็จะเป็นต้นขาวๆ
ตอแหลเนาะบอกว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้ดู
อืม เด็กมาช่วยแม่นะคะ
ยะ
เยอะมากนะคะ นั่นดูข้างหลังบิ๊กโบ๊ทก็คือกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ
ป่านี้นะคะ เยอะมาก เยอะมาก
สนุกไหมครับ
อัมซันโนครับ
เก็บผักป่านะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกัน
เราเราก็ไปเก็บผักหวานป่าผักเอ่อเขาเรียกอะไรอะผักหวานป่า
เพราะว่าเดี๋ยวพอเรากลับไปพอดีเราก็หิวนะลูกนะ
ผักแว่นป่านะคะ
ทำอะไรกินดีเนาะ
เราก็ไปเก็บ
ทำ
ผัดกับ
กระเทียมป่านะคะ
อะไรที่น้องบอกเมื่อกี้
ที่
ก็ถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่
อ่า
ใส่อะไร
เรารู้จักทำมาหากินนะคะ เราก็จะมี
ใส่กุ้ง
อ่าพวกผักป่าอะไร
อ่า
หืม
แล้ว
หลายๆอย่าง
ก็
ใส่อะไรอีก
เพื่อนๆบางคนบ้างนะคะ
ปลาหมึกปลาหมึก
เอา ไหนตะกร้าส่งให้แม่ดูหน่อยดิส่งตะกร้า
แต่ละครั้งเราก็จะเก็บ เพียงแค่น้อยเดียวนะคะ เพื่อเป็นพอรับประทาน
โอเค เดี๋ยวเราเก็บต่อลูก เอานะน้องตัดตรงนี้ให้ดูหน่อยนี่
กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งป่าเลยนะคะแบบ
ไม่ใช่ไม่เอา
แต่พอถึงหน้าเขาออกดอกค่ะเพื่อนๆเลยดอกขาวสวยแบบมากอ่ะ
นี่นะคะเราก็จะเก็บนะคะไปเฉพาะต้นมันอย่างนี้นะคะเอ่อแนะนำนะคะว่าให้เก็บเฉพาะต้นอย่างนี้นะคะเพราะว่า บางพื้นที่นะคะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตำรวจจะจับนะคะ แต่ว่า ถ้าเหมือนว่าเวลาเรามาเก็บอะค่ะก็ให้ดูนะคะศึกษากฎหมายนะคะของแต่ละประเทศแต่ละเมืองนะคะ ว่าเก็บได้ปริมาณเท่าไหนนะคะเพราะว่าถ้าเก็บไปเยอะเกินนะคะถ้าเจอเจอตำรวจป่านะ เขาก็จับเอาเหมือนกันนะคะ หอบเหนื่อยนะคะตอนนี้ นี่ให้ดูนะคะ ที่เราเก็บได้นะคะ ตอนนี้ต้นมันยังอ่อนๆอยู่เลยเพราะว่ามันเพิ่งออกนะคะปีนี้คืออากาศมันหนาวมากนะคะก็เลยออกช้า จริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะช่วงฤดูนี้นะคะออกเยอะแล้วเนี่ยให้ดูค่ะต้นขาวอวบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยนะคะ ตัดเอาเฉพาะใบมันนะคะ แล้วก็เอาไปถึงก็ล้างน้ำและเดี๋ยว โบจะทำก็คือผัดใส่กุ้งใส่น้ำมันหอยนะคะเพราะว่าลูกชายชอบทานนะคะแล้วก็จะทำเป็นเอ่อ อะไรอะเขาเรียก เป็นผักดองอะค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็คือดอกมันนะ เนี่ยให้ดูเนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นดอกของมัน เนี่ย เห็นไหมคะ มันเริ่มมีดอกโผล่ออกมาบ้างแล้วนะคะต้นที่แบบว่าไอเนี่ยค่ะแต่ดอกมันจะอร่อยมากมันจะหวานคล้ายๆ ต้นต้นกุยช่ายหรือว่าดอกดอกไม้กวาดไหมบ้านเราเขาเรียก เออจะหวานมากนะคะ ตรงนี้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราย้ายที่นะคะไปเก็บตรงใหม่ เดินไป ป่านี้เป็นของเรา ไม่มีใครมาเลยค่ะวันนี้เพราะว่าเว้นเป็นวันทำงานนะคะ ก็มีแต่เราสามคน สามคนเท่านั้น เราเก็บกันสามคน คลิปนี้ห้ามดราม่านะคะห้ามดราม่า เก็บแต่พอกินค่ะ ปีหนึ่งกินสองครั้งก็เบื่อแล้วนะคะจะบอกเลยนะคะกระเทียมป่า แล้วก็เราก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ ข้างบ้านเราก็ไปแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เราได้กินเพื่อนก็ได้กินนะคะ น้ำใจคนไทย น่ารักเสมอนะคะ อากาศดีมาก น้องเอามาเก็บเร็ว มาเก็บมาเก็บมาเก็บพี่โค้ด มีดอยู่ที่ที่เสื้อป้านั่นลูกไป ไปเอามีดมาเก็บไป ไปครับเดี๋ยว โอ้ยงามหลายงามคักงามโพด งามประลำประเหลือ อุ้ยได้เยอะมากได้เยอะมาก
ป้าครับ น้องเอาถุงมือป้า
มาเร็วเก็บ
โอ้ย
ตรงนี้จุดนี้เยอะมากจุดนี้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าลานถ้าเกิดเป็นป่าเห็ดก็ลานเห็ดอะถ้าอันนี้มันเป็นป่ากระเทียมก็ลานกระเทียมเนาะ เยอะมากเลยพี่โค้ดดู คือโบต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าปกติเวลาโบมาเก็บนะคะสองปีที่แล้วนะคะก็คือจะมาเก็บกับพ่อสามีทุกครั้งเลยนะคะก็พ่อแกก็จะรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับพวกผักป่าพวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อจะรู้นะคะว่ากฎหมายของที่นี่เก็บได้แบบไหนเก็บได้แค่ไหนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อเขาก็เป็นคนเยอรมันนะคะเขาก็จะแบบ คือค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะเรื่องกฎหมายนะคะ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ รอบนี้นะคะโบมากับพี่คนไทยนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะเก็บไปฝากพ่อด้วยนะคะเมื่อกี้โทรไปชวนพ่อแล้วแต่พ่อบอกว่า เดี๋ยวพ่อจะมาวันเสาร์นะคะเดี๋ยวโบจะมาอีกรอบนึง แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะเก็บไปเผื่อพ่อด้วยนะคะเพราะว่าพ่อน่ารักมากนะคะไปรับลูกส่งลูกให้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ ดูแลเราเหมือนลูกเลยนะคะ ดูค่ะดู กลิ่นกระเทียมนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หอม คลุ้งไปเลยทั้งป่านะคะ ตอนนี้ ไป เดินไปเก็บตรงไหนต่อดี ไปหาตรงที่สวยๆ ไปไป หาที่สวยๆเยอะๆ เยอะๆสวยๆ งามๆ มาหยุดตรงนี้เราก็เก็บอีกค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดเอาเฉพาะใบมันนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นต้น สวยมากนะคะ มันกำลังอ่อนเลยนะคะกำลังออกอ่อนๆเลยนะคะ โบต้องบอกนะคะเรื่องแล้วก็เน้นนะคะ เรื่องกฎหมายการเก็บของป่าของที่นี่นะคะ ว่าให้เราลองเข้าไปดูนะคะ ว่าแล้วแต่ เอ่อเขตและแต่เมืองนะคะ ว่าเขา กำหนดให้เก็บได้คนละเท่าไหร่นะคะ และก็ เอ่อเก็บได้แบบไหนนะคะ ตัดไปอย่างนี้ได้ไหม หรือว่าตัดหัวไปได้ไหมนะคะ เพราะว่าแต่ละเมืองนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ที่โบเก็บนะคะ ก็ เราก็จะเอาเฉพาะใบนะคะ แล้วก็ต้นมันอย่างนี้นะคะ กำลังอ่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้จะบอกเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ ตัดเอาไปเฉพาะ อืม กลิ่นกระเทียมเลยนะคะ แล้วนี้นะคะกำลังเป็นดอกนะคะ มันเริ่มมีดอกออกมาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาถึงช่วงที่มันมีดอกนะคะ โบจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมอีกรอบนึงนะคะ จะมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าทั้งป่าเนี่ยค่ะ ขาวสวยมากเลยค่ะ เต็มไปด้วยกระเทียมป่าเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าเรารู้จักหากินนะคะ ก็ มีผัก ผลไม้ให้กินได้นะคะ แบบเราไม่ต้องซื้อนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเห็ดนะคะ เราก็จะพาไปเก็บเห็ดนะคะ หน้าแอปเปิลนะคะ เราก็จะพาไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ แต่แอปเปิลโบมีเฉพาะที่บ้านพ่อนะคะ แล้วก็จะมีพวกเอ่อตระกูลบลูเบอร์รี่นะคะ โบจะพาไปเก็บนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะที่นี่ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จนะคะ เราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราให้ดูกัน นี่นะคะ ต้องให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าดูดีๆนะคะ ว่ากระเทียมป่ากินได้หรือว่าเป็นผักอย่างอื่นนะคะ ที่กินไม่ได้แบบนี้กินไม่ได้นะคะ แต่มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็เลือกเอาเฉพาะกระเทียมป่าที่กินได้นะคะ ถ้าดูเผินๆนะคะ มันใกล้เคียงกันเลยนะคะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ เราเฉพาะแบบนี้นะคะ เราเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำกับข้าวกินกัน ได้แล้วนะคะ กระเทียมป่านะคะ ได้ประมาณจานหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปล้างนะคะ แล้วก็มาทำกับข้าวกินกันนะคะ อืม หอมกระเทียมมากเลย เห็นไหมคะ เรามาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถหาของป่านะคะ กินได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็กลิ่นนะคะ มันจะเหมือนกระเทียมมากเลยนะคะ แล้วก็มีขายในห้างสรรพสินค้านะคะ ในซูเปอร์มาร์ททั่วไปนะคะ ก็ประมาณหนึ่งขีดนะคะ ก็อยู่ประมาณแปดสิบบาทนะคะ แพงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอเวลาดอกออกนะคะ เราจะมาให้ดูค่ะว่าดอกมันจะสวยขนาดไหนนะคะ บอกได้เลยว่าในป่านี้นะคะ เต็มไปด้วยกระเทียมป่าเลยนะคะ เต็มไปทั้งภูเขาเลยนะคะ จะมีฝรั่งมาเก็บด้วยนะคะ คนที่นี่เขาก็มาเก็บไปทำสลัด แล้วก็ไปทำแบบว่าเหมือนเป็นซอสอะค่ะ ไว้กินกับเอ่อสเต็กพวกของอาหารของบ้านเขานะคะ แล้วก็บางคนก็เอาใส่สลัดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเอาไปทำอะไรนะครับลูก ไปผัดใช่ไหม
ครับ
ผัดกับอะไรนะ
เออ
ปลาอะไร
ปลาหมึกกับกุ้งครับ
ผัดปลาหมึกกับกุ้ง เพราะว่าน้องบิ๊กโบ๊ทก็ชอบกิน เอาช่วยแม่ถือหน่อยครับ เอ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะคะ
ค่ะ
จะไปทำผัดน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าผัดทุกครั้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้นะคะ คือขนมกุ้ยช่ายนะคะ อร่อยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เอาไปทำเอ่อผักดองนะคะ ที่แบบว่าคนอีสานเขาชอบทำกินนะคะ เอ่อใส่กะหล่ำปลีด้วยนะคะ
สูตรอีสานนี่ต้องสูตรอร่อยที่สุดเลยเนาะ
ใช่ อร่อยอันเนี้ย เดินนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเจอเราก็จะเก็บอีกนั่นแหละค่ะ จะกลับจะกลับ
ได้อารมณ์เหมือนตอนที่ไปขุดหน่อไม้ในป่าหรือเก็บผักแว่นเก็บผักหวานเลยนะคะ ดอกอีนูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อารมณ์เหมือนอยู่ไทยเลยนะคะ ตอนนี้
อืม